อ่ะถามถึงความรู้สึกที่ได้มาร่วมงานกับ
ค่ะ
เอส นิดนึงครับ
รู้สึกเป็นเกียรติมากๆเลยค่ะที่ได้เป็นพรีเซนเตอร์ของ S-Play ค่ะก็อ๋อก็จะทำให้ดีที่สุดค่ะ <laughs> แล้วก็หวังว่าทุกคนจะลอง S-Play กันแล้วก็ลอง S-Play Jelly Shake ด้วยเพราะว่าอร่อยมากๆจริงๆค่ะ
อืมนอกจากผลิตภัณฑ์แล้วมีกิจกรรมให้ร่วมเล่นมากมาย
ใช่ค่ะก็มีเอ่อ S-Play Yelisa Challenge ค่ะเป็น Challenge เต้นก็อยากจะให้ทุกคนไปลองเต้นดูค่ะ
อืม อืมเราเราเต้นยังคะแอลแอลลี่ได้
อืม
หนูหนูได้ลองเต้นแล้วค่ะท่าง่ายมากๆค่ะก็แล้วก็น่าจะมีรางวัลด้วยค่ะเผื่อทุกคน
ลองเต้นยัง อ่า อ่า
interested in รางวัลค่ะ
เออ
อืมอืมคนที่ชนะจะได้มาเต้นกับเราไหมครับ
ไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะอาจ <laughs> อาจจะแบบเต้นในฝันหรือเปล่าได้ค่ะ
อ่า
พอพอได้ลองรสชาติเราเป็นยังไงบ้างชอบ
เอ่ม
อันอันไหนเป็นพิเศษ
มันจะมีรสเอ่อสองรสค่ะจะมี grape berry กับ salty ลิ้นจี่หนูชอบทั้งคู่แต่ว่าอันที่หนูชอบน่าจะเป็นเอ่อ salty ลิ้นจี่ค่ะเพราะว่ามันมีความแบบมีความ salty นิดๆมาปนกับความซ่าๆแล้วก็หวานๆมันเลยตัดกันแล้วทำให้แบบดื่มได้เยอะค่ะ
อือหือมันชุ่มคอไหมพอได้
อืม
ชุ่มคอค่ะ
อ๋อ
<laughs> ใช่อ่ะ
เออสดชื่นไหม
มัน ใช่ค่ะมันสดชื่นเพราะว่ามันมีความซ่าค่ะแล้วพอซ่าเนี่ยมันจะทำให้เราแบบ
อืม
energetic ขึ้นค่ะ
อื
อืม
ม
อยากอยากให้ฝากกิจกรรมนิดนึงครับว่ามีอะไร
ชวนแฟนๆเล่นเล่นกิจกรรม
เล่นเกม
ได้ค่ะก็ทุกคนถ้าเกิดว่าดูอยู่นะคะก็มาร่วมกิจกรรม Yelisa Shake Challenge ได้นะคะมาเต้นกับแอลลี่ดูค่ะ
อืม
โอเค
อ่ะถามถึงเพลงใหม่เลยค่ะที่
เพลง
อ๋อค่ะ
เพิ่งปล่อยไปเป็นไงบ้าง
เออใช่ค่ะก็เป็นเพลงดาวค่ะในโปรเจกต์ Ally in the nineties ก็ในโปรเจกต์นี้จะมีสองเพลงมีเพลงผ้าเช็ดหน้ากับเพลงดาวค่ะซึ่งเหมือนเอ่อทำขึ้นมาแบบในเวอร์ชันของ แอลลี่ ค่ะแล้วก็
ซีรีส์
เอาเพลงของพี่คริสตินแล้วก็ของพี่ Triumph Kingdom มาร้องใหม่ค่ะ
อ่า
กระแสเป็นไงบ้างคะปล่อยมาสองอาทิตย์ละ
เอ่อทั้งสองเป็นเพลงที่แบบเหมือนเป็นสไตล์เพลงที่หนูยังไม่เคยลองค่ะแล้วพอได้ลองก็ตื่นเต้นแล้วตอนแรกแบบเครียดมากๆว่าเราจะทำได้ดีไหม
อืม
especially เพลงดาวค่ะเพราะว่าเสียงสูงมาก <laughs> แล้วก็
เออ
ช้าด้วยค่ะก็เลยต้องแบบเน้นเรื่องเทคนิคอะไรอย่างงี้เยอะนิดนึงค่ะ
เออ เออ ซึ่งเคยฟังมาก่อนไหมคะเพราะมันเป็นเป็นเพลงที่ดังมากเลยใน
คือ
ใช่ค่ะหนูชอบเพลงดาวกับเพลงภาชนะอยู่แล้วค่ะเหมือนไปไหนก็จะได้ยินแล้วป้าป๋ากับแม่ก็จะเปิดให้ฟังอยู่ด้วยค่ะ
ยุคเก้าศูนย์ อืม อืม เออ เออ
ก็คือเราเลือกเพลงนี้มาร้องเองด้วย
ใช่ค่ะ
เอออ่ะมันมันการการเอากลับมารีเมคอะไรเงี้ยมันมันต้องมีกระแสแบบว่าเปรียบเทียบอยู่แล้วแหละเออเราเราเราได้อ่านได้เห็นอะไรอย่างงี้บ้างไหมคะ
<laughs> เย้ ค่ะ ก็หนูว่าเหมือนของแต่ละนักร้องก็จะมีสไตล์ของตัวเองค่ะหนูก็เลยแบบ
อืมอืม
เออเหมือนอาจจะเป็นเพลงเดียวกันแต่มันอาจจะเปลี่ยนมาเป็นสไตล์ของอลี่มากขึ้นเหมือนใช้เสียงที่แตกต่างโทนที่แตกต่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
อืม
ก็
อืม
ขอบคุณสำหรับทุกคอมเมนต์ที่แบบ support แล้วก็ชมค่ะ
เออแต่อืม
อืมตอนตอนตอนที่เลือกมาร้องนี่คือแอบกดดันไหมครับว่าเอ้ยกระแสมันจะเป็นยังไง
ก็มีบ้างค่ะเพราะว่าหนูเป็นคนแบบ <laughs> คือชอบกดดันตัวเองอยู่แล้วด้วยแล้วก็อยากจะทำมันออกมาให้ดีที่สุดค่ะแต่ว่าพอเห็นแบบพี่ๆ Only พี่ๆแฟนคลับเนี่ยเขา
อืม
เหมือนคอมเมนต์มาชมอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ มีคอมเมนต์ติชมด้วยก็รู้สึกว่ามันทำให้หนูพัฒนาขึ้นได้ด้วยค่ะ
อืมอืม อืมแต่แต่ในส่วนของเรามักคนจะชมมากกว่าการติเนาะ
น่าจะค่ะ
เออ
<laughs> น่าจะ <laughs>
เออเออจริงๆพอพอพอมันมีโอกาสได้เห็นแบบคอมเมนต์ที่ติอะไรเงี้ยมันมีความรู้สึกแบบ fail fail หรืออะไรอย่างงี้บ้างไหม
เอ่มก็อาจจะมีบ้างค่ะเพราะว่า
อืม
เหมือนบางอันก็อาจจะติในแบบ
ไฮโซ
แบบแรงนิดนึงแล้ว
เออ
อาจจะไม่ได้ติเพื่อก่อใช่ไหมคะใช่แต่ว่าหนูก็จะเอาคอมเมนต์ที่แบบจะช่วยให้หนูพัฒนาได้มาเก็บไว้ในความคิดแล้วก็เวลาซ้อมก็จะคิดว่าเฮ้ยตอนนั้นพี่คนนี้เขาพูดว่าอะไรนะแบบเขาจะให้เรา
อืมอืมอืม อืม อืม
improve ตรงไหนนะค่ะ
อืม
อืมมันไม่ได้ทำให้เรา fail ไปใช่ไหมครับแบบเจออะไรอย่างงี้
อืมยังค่ะ <laughs> น่าจะยังไม่ fail มากค่ะ
เออเออ
แต่ ก็มันทำให้เราเหมือนเราจะตั้งใจทำงานพัฒนาต่อไปใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะมันทำให้หนูตั้งใจมากขึ้นแล้วก็แบบอยากจะพัฒนามากขึ้นค่ะ
แต่ถ้าเป็นไปได้ก็เลือกที่จะไม่อ่านเนาะ
อืมจริงๆหนูอยากอ่านทุกคอมเมนต์ที่แบบในทุกวิดีโอเพราะว่ารู้สึกว่ามีคนที่เขาคอยแบบส่งกำลังใจให้เราอยู่ก็อยากจะอ่านให้เขารู้ว่าเราได้อ่านค่ะก็
อืม อืม
ถึงแม้ว่ามันอาจจะมีบางคอมเมนต์ที่หลุดมาบ้างที่ทำให้เราแบบ <gasps> เจ็บนิดนึงแต่ว่าไม่เป็นไรค่ะหนูแบบโตขึ้น
อย่างบั่นทอนสุดๆอ่ะเขาพิมพ์มาว่า
อืมมันก็เหมือนจะมีบางคอมเมนต์ที่พูดด้านแบบรูปลักษณ์ภายนอกอย่างเงี้ยค่ะมันก็
อืม
เหมือนพอคอมเมนต์ไปแล้วมันไม่ได้ช่วยให้รูปลักษณ์ภายนอกหนูดีขึ้นหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะคือหนูก็เลยไม่เก็บมาคิดแล้วค่ะเดี๋ยวนี้ก็มันอาจจะเป็นความคิดของเขาก็
อ่า อืม
ได้หมดค่ะ
แสดงแสดงว่าถ้าถ้าเขามาติเรื่องการร้องการอะไรเราโอเคเราเปิดใจยอมรับได้เนาะ
ใช่ค่ะหนูก็อยากพัฒนาอยู่แล้วแล้วเหมือนถ้าเกิดว่าเราคิดว่าเราเก่งที่สุดอย่างเงี้ยค่ะเราจะไม่พัฒนามากขึ้นก็ถ้าเราเก็บมาคิดแล้วก็ไม่กดดันตัวเองมากขนาดนั้นก็โอเคค่ะ
อืม อืม เอออ่ะใดๆในเพลงเขาบอกว่า เอ็ม วี เซ็กซี่
<laughs> เปิดไหล่ค่ะ
หนุ่มๆบอกหนุ่มๆแบบเซ็กซี่ยังไงฮะ
ก็ <laughs> ใช่ค่ะคือลุคหนูมันจะไม่ใช่แบบนั้นอยู่แล้วแต่ในวิดีโอคือมันจะมีความแบบ ให้คุณผู้ชมตีความได้ว่าเรื่อง storyline มันเป็นยังไงเพราะว่าหนูดูหนูก็งงเหมือนกันค่ะว่าเอ้ยตกลงว่าชีฝันไปหรือว่าอะไรกันเนี่ยแต่ว่ามันก็สนุกดีค่ะให้ทุกคนได้แบบ
อืมอืม
ได้ลองตีความดูค่ะ
เออเออเออมันดูมันดูเหมือนเป็นการเปลี่ยนลุคเราไหม
ใช่ค่ะหนูยังไม่เคยเปิดไหล่ขนาดนั้น
อืม <laughs> แสดงว่าคุณพ่อต้องแบบว่าเอ๊ะแล้ว
จริงๆป้าป๋าไม่ได้พูดอะไรนะคะแต่ว่าคนที่พูดจะเป็นแบบพี่ๆแฟนคลับมากกว่าค่ะที่แบบ
อ่ายังไง เออเออเออ
ว้ายต้องเอาเสื้อมาคลุมน้อง
อ่าแสดงว่าแฟนคลับห่วงใช่ไหม
<laughs> น่าจะค่ะ
อืมอืม <laughs> แต่ว่าต่อไปก็ต้องลด limit ความเซ็กซี่ลงนิดนึง
ใช่ค่ะหนูก็เป็นคนแต่งตัวสไตล์แบบไม่ใช่แบบนั้นอยู่แล้วค่ะก็นานๆทีจะแต่งแบบนั้นค่ะ
อ่า
<laughs>
แต่เป็นการทำงานเนอะบอกแฟนคลับให้ชื่นใจ
ใช่ค่ะเป็นการทำงานค่ะ
เออ
แต่ปกติหนูก็แต่งเออคล้ายๆอย่างเงี้ยค่ะอยู่แล้ว